ชนาธิปที่เกมสุดสัปดาห์ก็ลงให้กับ บี จี แต่ว่าลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ยิงประตูนะคะ
ยิงด้วยเนี่ยเออ
ก็จะลงพา บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคะ เล่นในบ้านนะคะ บี จี ปทุม เอ่อ บี จี ปทุมสเตเดียม
อืม
ต้อนรับการมาเยือนของคาวาซากิฟอนตาเร่นะคะ แล้วดูตอนให้สัมภาษณ์ชอบชอบสายตาที่โค้ชงวนมองเออ
<laughs> เออเออเออพี่ง้วนเออมองเอ็นดู
โค้ชงวนนะคะสุรชัยจตุภัทรพงศ์นะคะก็ออกมาบอกความพร้อมของทีมนะว่าเกมกับตราดเพิ่งแข่งขันไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
อืม
นักเตะก็เหนื่อยแหละ
อืม
มีเช็คอาการบาดเจ็บของผู้เล่นบางคน แล้วก็บอกต่อถึงคาวาซากิฟอนตาเร่นะว่าเป็นทีมคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากๆนะคะ
อืมอืม
แม้ว่าจะเริ่มต้นฤดูกาลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าในศึก เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยผลงานยอดเยี่ยม คว้าชัยได้ทั้งสองนัดที่ผ่านมา แล้วในลีกเกมล่าสุดก็เหมือนเพิ่งจะเรียกความมั่นใจคว้าชัยได้ด้วยนะคะทีนี้หลายคนเขาก็พุ่งเป้าไว้ที่เจชนาธิปนี่แหละ
อืม
กับการที่เจอกับทีมเก่าไวซะเหลือเกินนะ
อืม
เจเขาก็บอกนะคะว่าดีเหมือนกันนะได้เจอทีมเก่าได้เจอทั้งโค้ชนักเจเจอทีมงานสตาฟโค้ชก็เหมือนรู้จักกันดีอยู่แล้วอะ
อืม อืม
ตัวเขาเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่รู้จักภายในทีมคาวาซากิฟอนตาเร่มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ดีที่สุดในเกมนัดนี้นะคะ
อืม
ความพร้อมของทีมเอ่อคือคือก็บอกว่าคาวาซากิฟอนตาเร่เนี่ยก็มีเป็นทีมที่มีความพร้อม เป็นทีมที่มีวินัย
อืม
มีเลือดนักสู้ แล้วก็เป็นเรื่องดีที่ บี จี ปทุมเนี่ยจะได้เจอกับทีมแบบนี้ มันก็คือความท้าทายคือความภาคภูมิใจ
อืม
ดังนั้นต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อที่จะดึงศักยภาพออกมาให้ได้
อืมอืม
ว่ามาตรฐานของ บี จี ปทุมเนี่ยมีดีขนาดไหน แล้วก็รู้สึกดีใจด้วยที่ได้เจอกับโอนิกิ
อืม
หรือว่าโทรุโอนิกิกุนซือของคาวาซากิฟอนตาเร่นะ
อืม อืม อืม
เจนี่แอบอวยโค้ชเก่าบอกว่า
อืม
โค้ชเอ่อโอนิกิเนี่ยเป็นโค้ชที่ละเอียดที่สุดตั้งแต่เขาเคยร่วมงานมาด้วยเลย
อืมอืม
เรื่องละความละเอียดในการทำงาน แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องการจะคว้าชัยให้ได้
อ่า
ทีนี้เจเนี่ยน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแน่ๆล่ะในเกมกับคาวาซากิฟอนตาเร่นะคะ
อ่า
ก็เพราะว่าโค้ชง้วนพักไว้ตั้งแต่วันศุกร์เลย
อ่า
เอาให้มันฟิตเต็มร้อย
อ่า อ่า
ส่วนสองนักเตะที่เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากทีมชาติ อย่างจักรพันธ์ไพสุวรรณแล้วก็พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลก็น่าจะได้ลงสนาม
อืม
แต่ว่าที่อาจจะเป็นเรื่องน่าเสียดายของ
อืม
บีจีก็คือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา
อืม โอ้เนอะแหมเสียดาย
มีปัญหาอาการบาดเจ็บ คือถ้ามีมุ้ยเนี่ย
ก็อือหือมันก็
เอ่อโอกาสในการจบสกอร์ก็อาจจะมากขึ้นนะคะ
เออ
แล้วก็ต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของนักเตะคนอื่นๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไรฮันสจวตสองพี่น้องฟานดี้ทั้งอิกซาน
อืม
อิรฟานนะคะ รวมถึงสันติภาพจันหงอบว่า
อืม
จะพร้อมลงสนามไหมอ่ะถ้าพร้อมลงมาเป็นตัวเลือกก็จะดีกว่านะคะ
อ่า อืม
ขณะที่กุนซือของคาวาซากิฟอนตาเร่นะคะ อย่างโทรุโอนิกินะคะ ก็บอกว่าเจอกับ บี จี ปทุมประมาทไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่เมสซี่เจไง
อืม
ไม่ใช่มีแค่เจชนาธิป
อ่า
นักเตะต่างชาติคนอื่นๆก็อันตรายเหมือนกันมีแดนกลางที่เป็นจุดเด่นนะคะ
อืม
นักเตะคุณภาพหลายคน แล้วก็ตัวคาวาซากิเองก็ต้องไปปรับแท็กติกเหมือนกันนะ ว่ามาดวลเจอกับ
อืม
บี จี จะทำอย่างไรนะคะ แล้วบอกต่อด้วยว่าเคยมาที่นี่เมื่อปีก่อน แล้วก็ได้รับความต้อนรับที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นจากแฟนชาวไทยนะคะมีสนามแข่งขันที่ดีด้วยที่ประเทศไทยแฟนบอลก็มี
อืม
passion กับเกมแต่ว่าคาวาซากิฟรอนตาเร่เองก็อยากจะโชว์สไตล์ของตัวเองอยากจะโชว์ฟุตบอลที่สวยงามให้ทุกคนได้เห็นนะคะอาจจะมีปัญหาในการจัดทัพนิดหน่อยนะคะสำหรับโค้ชโอนิกินะคะเพราะว่าอาซาฮิซาซากิแล้วก็ชินทาโร่คุรุมายะมีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนคนอื่นๆพร้อมทั้งหมด
อืม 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 อืม
ห้านัดหลังสุดนะคะของ บี จี ปทุมเนี่ยชนะสามแพ้สองนะ
อืม
ก็เกมนัดล่าสุดชนะตราดไป สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นมีชนะสุโขทัยไอเกมที่แพ้เนี่ยคือเกมที่แพ้ยะโฮ ในเกมเหย้าของศึก
อืมเดี๋ยวอืม
เอ เอฟ ซี Champions League นี่แหละแล้วก็เกมที่ไปแพ้ให้กับแบงคอกด้วย
ใช่ อืม
รวมถึงในศึก เอ เอฟ ซี Champions League เกมแรกก็แพ้ให้กับอุนซันฮุนได
อืม
ส่วนคาวาซากิฟรอนตาเร่นะคะห้านัดหลังสุดเนี่ยนะคะก็ชนะ
อืม
สี่แพ้ไปหนึ่ง
อืมอืม
แพ้เนี่ยแพ้เกมเดียวนะคะคือแพ้อาเบรกนิงาตะ
อืม
อ่ะฮะส่วนที่เหลือชนะหมดนะคะ
ก็เกมล่าสุดนี่มามีแบบดราม่ารัวท้ายเกมเลยนะรัวสามประตูเลย
ค่ะ อืม
อืม
แซงชนะอาวิสปาสี่สองคือจริงๆก็เหมือนจะเหมือนจะเริ่มกลับมาแล้วเหมือนกันนะฟอนตาเล่ในฤดูกาลนี้ ดูตะกุกตะกักอะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มโอเคขึ้นเคย
ค่ะ ก็เคยเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งในเกมกระชับมิตร บี จี ปทุมแพ้ไป
อืมนะ
อืม
อืมตอนตอนนั้นเจยังอยู่กับฟอนดาเล่นะ
อ่ะ
ค่ะ
<laughs> ที่เจอที่
เออ
ทีนี้
เจอกันล่าสุดเนี่ยนะฮะ
บี จีปทุมเนี่ยสถานการณ์คล้ายๆกับแมนยูก็คือถ้าเกมนัดนี้ไม่สามารถเก็บคะแนนได้ก็จะเหนื่อยแล้วนะเพราะสองเกมแรกแพ้รวดยังไม่มีคะแนนนะคะมีศูนย์คะแนน
ก็ ใช่ อืม
ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่งานง่ายสักเท่าไหร่แหละเจอกับคู่แข่งอย่างคาวาซากิฟรอนตาเร่ที่เขามาโฟกัสเต็มที่กับ
โอ้โห ก็หนักแหละ
เอ ซี แอล แต่ที่สำคัญเลยคือแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจเต็มสนามแน่นอน
อืม
เออ
เพราะว่าบัตรขายหมดแล้ว
อ่าวันนี้ หมดแล้วหมดแล้วนะ
ใช่นะคือเอ่อ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไม่เหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะยู
ค่ะ
อ่า
ฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันดับสองมันจะได้เข้าไง
อืม
อืม
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอันดับสองนะอาจจะไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบนะฮะพอเขาเอาที่หนึ่งเข้าไปก่อนและอันดับที่สองของแต่ละโซนน่ะตะวันตกกับตะวันออกนะเอาเข้าไปแค่สามทีมเท่านั้น
เขาจะเป็น ต้องมาวัดกันอีกที
ดังนั้นเนี่ยมันบังคับให้ บี จี ต้องชนะในแมตช์นี้
โอ้โห
นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเออ
เหนื่อยเลยนะ
ผมเชื่อว่าโค้ชธงเนี่ยน่าจะมีบทเรียนในการแพ้ให้กับยะโฮ
อืม
เปิดเกมบุกปุ๊บเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าบุกไม่คมบุกไม่ละเอียดเนี่ยโดนโต้มาเนี่ยหลังบ้านมันมันมันว่าง
อืมใช่ใช่
วันนั้นที่โดนยะโฮเล่นงานก็โดนลักษณะอย่างนี้นี่แหละวัน
เออ ในบ้านเลยนี่เกมนั้นอ่ะใช่ไหม
วันนี้ดูแล้วน่าน่าจะมีความละเอียดไว้ก่อน
อืม
ค่ะ
นะครับคือคงจะบุกไม่ไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่
อืม
นะครับน่าจะต้องระวังหลังบ้านไว้บ้างนะไว้
อ่า
แล้วก็ใช้จังหวะ
บ้างนะ
counter attack
อืม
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 ใช่
เมื่อวานนี้ทางฟอนตาเล่นึกว่าจะส่งเอียนางะมานั่งคุยนั่งสัมสัมภาษณ์ก็เป็นไดอาโทโนะนะ
อืม ค่ะ
ใช่
ก็โอ้แต่เจเจอก็จับไม้จับมือคือแบบเหมือนได้เจอเพื่อนเก่าอ่ะ
น่ารักอืมอืม
เออ
ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกัน
อ่ะแข่งหนึ่งทุ่มนะคะก็ส่งกำลังใจให้กับสโมสรจากไทยนะคะที่ลงแข่งขันในการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
หนึ่งทุ่ม ใช่
เชียร์ทีมสโมสรไทยดีกว่าเพราะว่าถ้าสโมสรไทยเข้ารอบลึกๆเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์สโมสรในเมืองไทยใน
เออ
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกหลังอย่างนี้มันจะดีขึ้น
ก็มีผลต่อทีมอื่นๆ
เออมันจะมีผล
แต่พี่ชี่แอบคิดเลยนะ
ในวงรวม
เออ
ถ้าสมมติว่าเราเข้าสู่รอบลึกๆแล้วเราไปเจอกับอีกฟากหนึ่งอะ มีอาจจะมีซูเปอร์สตาร์นะมาแข่งขันที่
ใช่ไหม
มันโอ้
บ้านเรา
เออเป็นไปได้แต่มันจะไปเจออีกทีคือรอบชิง
โหมัน
เราจะ
มันคือ
เลยไง
ไปถึงเรา
รอบชิง
เออมัน
จะไปถึงได้ไหม
ก็
หรือว่าเนี่ย
มาตรฐานเรายังไปถึงยาก
ยูฟ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขาอุตส่าห์ปรับวิธีการเล่นอะ เอ ซี แอล ปรับมั่งไหม
เอเชียมันมีปัญหาเรื่องการ
มันเดินทางยาวไง
การเดินทางใช่ไหม
ตะวันออกกับตะวันตกอ่ะมัน
เออ
มันเนี่ยมันจะเขาเลยต้องแบ่งเป็นสองโซนเนี่ยจริงๆมันก็น่าเสียดาย
เดินทาง
ใช่ไหม
นะ โดยเฉพาะพอซาอุดิโปรลีกเขาขึ้นมาแบบเนี้ยมันน่าเสียดายว่าเออก็
คือคือทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะฮะเขามีเครื่องบินเช่าเหมาลำนะเขาไม่เขาไม่เขาไม่ไม่เป็นไม่มีปัญหาตรงนี้อยู่แล้วแต่บ้านเราเวลาจะไปเยือนใครเนี่ยบางทีอย่างไปเยือนตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะต้องต้องเดินทางสามทอดสามต่ออย่างเงี้ย
มัน ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
เออสิบชั่วโมงเมืองทองไปเยือนคูเวตเคยโดนมาแล้ว
เออแล้วเรื่องของการเดินทางไปเชียร์ด้วยพิชชี่มันไม่เหมือนอย่างยุโรปเนี่ยมัน
<laughs> เออ ใช่
การเดินทางมันง่าย
แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ยกพวกไปเยอรมันไปเชียร์เจอกับแฟรงก์เฟิร์ตไปเจออะไรเงี้ยมัน
ใช่ เออ
มันก็มีบรรยากาศทีนี้การเดินทางของทวีปเอเชียมันไม่ได้เอื้อ
อืม
ครับ
แบบขนาดนั้น
นี่เราก็แอบฝันไปนะเนี่ย
นะเรื่องการเดินทางเรื่องค่าใช้จ่าย นะอ่ะก็ไปเจอกับทีมตะวันออกไกลทีก็คือนัดชิง
อืม ครับ
เราก็ต้องไปให้ถึงนัดชิงให้ได้ถือไปเจอพวกโรนัลโดพวกอะไรพวกนี้
ถือว่าตั้งเป้าเอาไว้แล้วก็เขาก็ต้องมาตามนัดกับเรานะ
ตั้งเป้าไว้ เราเนี่ยจะไปตามนัดกับเขาหรือเปล่าต้องถามนี้ดีกว่าไม่ใช่เขามาตามนัดกับเราเขาอะไปรอแล้ว
เขาเขามาอยู่แล้ว คือคือเมื่อคืน คือเมื่อคืนผมดูผลงานของอัลฮิลาลนะ
เออ
โอ้โหเก่งหกศูนย์น่ะพี่เมื่อคืนน่ะ
เป็นไง เหรอ
นะฮะทีมจากซาอุผม
ตอนนี้
มั่นใจแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันได้เข้าชิงแน่ๆ
ก็กองเต้อะไรเขาก็มาบอกนี่ว่าโอ้มาตรฐานมันดีนะถ้าไปเล่นในพรีเมียร์ลีกก็อาจจะอยู่ในระดับแบบ
เออ อืม
top six top สิบอะไรงี้ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวทุ่มหนึ่งก็ลุ้นกันนะ
ค่ะ
ครับ
ครับอืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา